สวัสดีทุกท่านนำกันแล้วกันเนาะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งพระง่ายๆภายใน 1 นาทีนะครับผม กับปักระฆังทองหนุ่มเมืองหมอแคนกันแล้วกันครับผม มาเบิ่งเหรียญหลวงปู่สอนวัดเสิงสางนะครับ เหรียญรุ่นแรกเด้อ เนื้ออาปาก้าครับที่นี่ เบิ่งง่ายๆเลยครับที่นี่ ท่านหยิบเหรียญขึ้นมาครับ เหรียญขึ้นมา ปึ๊บ อ่ะ เบิ่งความตึงของผิวเหรียญกันครับ อันนี้จะเป็นเนื้อนิยมสุด อาปาก้าสร้าง 2,000 เหรียญนะครับ เนื้อทองแดงสร้าง 3,000 เหรียญนะครับ ค่านิยมอยู่ประมาณ 10,000 20,000 30,000 ครับ แล้วแต่ความสวย แล้วแต่ว่าอยู่ในมือผู้ใดนะครับ แล้วแต่การซื้อการขายการตกลงของทั้งสองฝ่ายนะครับ อันดับแรกท่านหยิบเหรียญมานะครับ ให้ลงกล่องไปเลย เซียนพระทุกคนจะต้องมีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสิเป็นหัดใหม่หัดเก่านี่ครับ เห็นเนาะ บล็อกนิยมสิเป็นคำนี้ครับ หลวงมีขีด อล่าง เห็นบ่ครับ คำว่าหลวงปู่แล้วสิมีออ่างนะครับ อยู่ตรงหน้าคำว่าสอนนะครับ เห็นบ่ บล็อกนิยม หลวงมีขีดอล่างครับ ที่นี่จุดตำหนิหม่องเขาเห็นบ่ครับ จะมีเส้นนี่เด้อ เขาอยู่นี่เด้อ มีเส้นเด้อ เลื่อนมาทางเทิงอีกครับ ตัวมะตัวนะขีดส้นหากันครับ ตะแคงเหรียญเบิ่งอีกนะครับ จะมีเส้นซ้อนผ่านะครับ เส้นวิ่งเลย เส้นวิ่งคมชัดนะครับ นี่เห็นบ่ครับ วิ่งคมชัดเด้ ของกล้อง เดี๋ยวผมจับโฟกัสให้ครับ หามุมแสงไฟให้เด้อ กันได้เห็นกัน เอา ผ่าลงมาจากนั้น เห็นบ่ครับ นี่ เห็นบ่ ผ่าลงมาจากด้านบนครับ ตัวมะนะครับ ล่างๆนะครับ ของเก๊ถอดบ่ติดนะครับ มีแต่ของแท้นะครับ ที่สิติดนะครับ อ่ะ ทีนี้เบิ่งจุดอื่นอีก ไฟไปใส่แล้วบัดนี้ เห็นบ่ครับ สิมีเส้นวิ่งของขวาง ขวางแม่นบ่ครับ เห็นบ่ ขวางจากด้านล่างแล้วก็ขวางขึ้นเทิงครับ ผ่าตัวอุครับ เห็นบ่ เห็นบ่ครับ เส้นวิ่งคมๆเลยครับ พื้นเหรียญนี่สิมีเส้นวิ่งเด้อ นี่เส้นวิ่งประมาณนี้เลยครับ ให้ทุกท่านเบิ่งเลย เนี่ยเส้นวิ่งนี่ สามเส้นลงมาทางล่างแล้วก็ของขวางครับ ตรงนี้ครับ เนี่ยเส้นวิ่งจังซี่ครับ พลิกเหรียญดูดีๆเด้อ พลิกเหรียญดูดีๆ เห็นบ่ครับ ตรงคำว่ามาสิมีเส้นแตกแล่นผ่านครับ เห็นบ่ครับ นี่เป็นเส้นแตกแล่นผ่านเลยคำว่ามานี่ นี่ครับ เม็ดตาคมๆครับ เล็กๆน้อยๆ จดจำใบหน้าของหลวงปู่ไว้ครับ ทีนี้มาเบิ่งหูเหรียญเด้อ หูเหรียญเห็นบ่ครับ สิมีขีดปิ้น ปิ้นนี่จะปิ้นทั้งหน้าทั้งทางหลังเด้อ อันนี้สิปิ้นทั้งนั้นด้านหน้าด้านหลัง หูเหรียญจะเป็นหูน้อยๆเด้อครับ ทีนี้พลิกมาด้านหลัง เบิ่งด้านหน้าแล้วทีนี้ มาเบิ่งนี่ครับ ด้านหลัง ให้เบิ่งหูเหรียญครับผม หูเหรียญจุดนี้จะมีปิ้นๆครับ เห็นบ่ จะมีปิ้นนะครับ ปิ้นแบบธรรมชาติเด้อครับ นี่ครับ ถ้าพระสวยๆจังซี่แพงครับผม แพงอยู่ 20,000 30,000 ประมาณนี้ครับผม พระสวยๆเด้อ แล้วแต่กาลเวลานำครับผม แล้วแต่มือซื้อผู้ซื้อผู้ขายตกลงกันเองนะครับผม นี่ครับ จะมีขีดปิ้นพร้อม ด้านบ่านี่จะมีขีดปิ้นเห็นบ่ครับ ให้เบิ่งผิวเหรียญตึงๆ อักขระยันต์ชัดๆครับ เห็นบ่ครับ ชัดๆคมๆเลย เด้งๆเลยเห็นบ่ครับ มีเส้นแตกเห็นบ่ นะเส้นแตกครับ จดจำไว้ครับ เส้นแตกจุดใดที่ผมหยุดให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวก็เบิ่งกับของเจ้าของมันต้องมีเด้อบล็อกเดียวกันมันก็ต้องมีครับ เนาะ ผิวเหรียญยันเด้งๆคมๆครับ กดเห็นบ่ครับ จมๆครับ นี่เห็นว่าเด้งๆเลยผิวเหรียญตึงครับผิวเหรียญตึงที่นี่จุดไคลแม็กซ์จุดตายเลยบรรดาเซียนทุกคนเขาเหรียญรุ่นนี้นะครับ เขาจะมี ให้ท่านพลิกเหรียญครับพลิกเหรียญนี่เด้อขอซาซามานำผมเด้อเห็นบ่ ครับพลิกเหรียญขึ้นมาเห็นบ่ครับทุกท่านเห็นยังบ่บางท่านอาจจะยังบ่รู้เนาะ พลิกเหรียญมาไล่นี่เด้อสมมติว่านี่เนาะด้านหน้า ให้พลิกมาจังซี่ครับ พอพลิกมาจังซี่ปั๊บกล้องลงตรงนี้เลยครับ แต่ที่สายตาห้องก็แนมเห็นเหรอเห็นบ่นี่ยังเกิดขึ้น ขอบตัดครับผม ขอบตัดพระแท้มันจะต้องมีจังซี่ครับ ฟันเฟืองครับเอิ้นฟันขอบสตางค์เห็นบ่ครับ ฟันขอบสตางค์ถ้าพลิกเหรียญนี่จุดนี้ปั๊บเห็นจุดนี้ปั๊บ แท้เลยครับนี่เบิ่งง่ายแฮงครับนี่ จุดนี้แท้เลยแล้วก็สิมีสองขีดตรงนี้ครับสองขีดเหนือกันมาครับแล้วก็สิมีตรงบ่าด้านบนนี่ครับนี่จะมีซ้อนครับเห็นบ่ ด้านเหนือขีดเห็นบ่ครับจะมีซ้อนขึ้นมานี่ เห็นว่านี่พลิกขึ้นมานี่ขอบเหรียญตรงนี้ครับจะเป็นเหมือนฟันเฟืองขอบสตางค์คันตัดมาลงมาคมๆนำกันนี่ครับตัดลงมาคมๆนำเกเลยครับ เห็นบ่แนมตาเปล่าก็เห็นแล้วครับนี่ขอบพระแท้ครับนี่เห็นบ่จุดนี้ จุดนี้เลยครับ จุดจ่ายเงินเลยครับนี่เรียงๆกันนี่ มาเบิ่งอีกข้างหนึงครับที่นี่ ข้างนี้นี่ครับ ตัดเป็นธรรมชาติของพระทั่วไปครับนี่ ตัดนี่ครับ ตัดเป็นธรรมชาติพระทั่วไปครับ แต่จุดไคลแม็กซ์จุดจ่ายเงินหลายๆท่านเขาจะจ่ายเงินตรงนี้ครับ พลิกขึ้นมาตรงนี้ครับ เมื่อเบิ่งโดยรวมคมทุกอย่างแล้วนี่ครับมาเบิ่งตรงนี้ครับนี่ครับ เขาจะดูที่จุดนี้ นี่ครับนี่จุดดูจุดนี้สองจุดนี้ครับนี่จ่ายเงินได้ทันทีครับอ่ะ ขอบพระคุณครับ